มีเพียงเธอแค่คนเดียวให้ฉันข้างใครเธอคนเดียวอิสริยา เฮ้เฮ้ ก็ฉันมีเธอเป็นตัวเป็นตนให้คิดง่ายๆแล้วใครสักคน
คลิปนี้สนับสนุนโดย Maru Shop
ใครที่กำลังมองหาแล้วกด game pass rate โคตรจะสูง rate ถึง 10 เลยนะครับ มีบริการกด game pass ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy และแบบอื่นอีกมากมายนะครับ แล้วก็มีบริการเติม Roblox แบบ ID Pass rate 5 เลยนะ ลิงก์อยู่ด้านใต้นะ อย่าลืมใช้บริการกันด้วย โอเคขอกราบสวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้ผมเดนอสเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะเราอยู่ใน map ของไทยนะครับ ชื่อว่า Cross Piece ใช่ไหมถ้าผมอ่านไม่ถูกอาจจะอ่านว่า Cross Piece นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาพาดูคร่าวๆนะครับ ว่าตัว map จะเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กับทางด้านของแอดมินเลยนะ นี่เลยนะครับ เอ้ย นี่แอดมินต่อยแอดมินโชว์ นี่จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับระบบต่อยอะ ก็แอดมินให้รีวิวผลนะครับ ลองรีวิวดูนะครับอ่ะกด M เป็นการเปิดเมนูนะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากลองเล่นเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เกมไว้ให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองมาเล่นกันดูนะครับ มันต้องใส่อะไรตรงนี้ก่อนหรือเปล่า จริงๆจริงๆใส่ได้ไหม อาจจะยังใส่ไม่ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวต้องรอแบบตัวเกมพัฒนาเพิ่มเติมอีกนะครับผมโอเค อันนี้จะเป็นพวก buy ของต่างๆนะครับแล้วก็จะมีเดฟฟู random ด้วยนะครับอ่ะ ราคาอยู่ที่100 100นะครับโอเคจะเป็นประมาณนั้น มาเดี๋ยวเราลองมาดูเป็นหน้าของผู้ skill กันหน่อยแล้วกันนะครับอ่ะ skill นะครับจะเป็น skill Z skill Z จะเป็น ปล่อยทรายออกมานะครับนี่ safe zone หรือเปล่าหรือแบบมันไม่มี damage อ๋อมีอยู่นะครับแต่แอดมินน่าจะแบบ skill 2จะเป็นพายุนะครับตอนนี้อาจจะยังไม่มีแอนิเมชันนะครับอาจจะต้องรอแอดมินทำเพิ่มเติมนะอุ้ย skill ผมว่ามันค่อนข้างจะโอเคเลยนะ จริงอาจจะต้องเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยเนาะ นี่ซ้าย ก็ skill คลื่นทอร์นาโดนะครับแล้วก็จะมี skill V อุ้ย skill นี้มันรู้สึกเท่ คือถ้าโดนผมว่าเท่อะเชื่อผมปะ โดนเต็มหน้าเลย ทีก็จะเป็นทรายแล้วครับผมแล้วก็เป็นสายฟ้าเนาะเอ้ยจะเป็นประมาณนั้นนะครับนี่แน่ แอดมินอาจจะค่อนข้างถึกเนาะโอเคก็เราก็เลยอาจจะตีแอดมินไม่เข้านะครับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เกมไว้ในใต้ description เนาะอ่ะมี skill บินไหมผมขอดู skill อื่นเพิ่มเติมนิดนึงนะครับอ่ะ อาจจะไม่มีแล้วเดี๋ยวเราลองมาฟาร์มมอนกันดู ว่าจะได้ยังไง อันนี้จะเป็นกล่องนะครับ สามารถเก็บแล้วจะได้ตังค์อุ้ยแอดมินให้ผลมาอีกนะครับโกโร Lightning นี่ skill แรก ปิ้วอุ้ยนึกว่าคามีห้าไอ skill เขาน่าจะสวยเลยนะครับสำหรับตัวแบบผมว่า skill สวยมาก นี่แน่ warp ได้ด้วยนะครับวิ่งชิงชิงชิงอะไร แคนพีทนะ วิ่งจะเป็นสายฟ้าผ่าลงมา นี้อ๋อลอยขึ้นบนฟ้านะครับ แล้วก็จะปล่อยเป็นอันนี้เอ้ยแต่ skill ขนค่อนว่าค่อนข้างจะสวยเลยนะอ่ะเนี่ยผมชอบ skill เนี้ยคาเมคาเมห้านะ มาปกคลิปเลยอันเนี้ย ประมาณนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับผลเนาะโอเค ก็ จะดีนะนี่จะเป็นหอก สายฟ้านะครับ นี่จะเป็นวาร์ปเนาะ แอดมินอาจจะกำลังเอาผลเพิ่มมาเติมให้เรานะครับ <laughs> ว่าอาจจะมีผลอะไรเพิ่มเนาะโอเค ก็เดี๋ยว ไปฟาร์มมอนรอแอดมินดีกว่า นี่ผมรับ quest มาแล้วนะครับรับ quest ตรงนี้นะแล้วก็จะฟาร์มตรงนี้เลยนะครับ โดนอะไรอ่ะ เพิ่งทำได้3วันครับเดี๋ยวจะมีผลไฟมากระเคียวอ๋อก็คือตัวเกมทำได้แค่3วันนะครับอ่ะ เดี๋ยวถ้าอัปเดตมาเดี๋ยวอาจจะทำคลิปเพิ่มเติมเนาะเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงนะครับผมว่าผมว่างหรือเปล่าเพราะช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยว่างด้วย โอเคนะครับสำหรับตัว map ค่อนข้างจะโอเคเลยนะถ้าแบบ3วันนี้ได้ขนาดนี้ผมว่าสุดนะครับสุดในรุ่น แต่ damage ผมรู้สึกผม damage เบามากนะครับ ตรงไปโอ้ มันโดนวะ มันไม่มี damage เลย นี่แน่ อี อี รู้สึกเหมือนจะยังไม่มี damage นะครับกด F เป็นการเปิดเมนูนั้นที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับก็ลองมาเล่นกันดูได้นะครับสำหรับแบบนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะโอเคก็ แอดมินน่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับผลมีประมาณนี้เนาะสร้าง 3วันตรงนี้ก็ตรงไหนอะกดที่ตัวนี้ Black Market 1นาที for Devil Foot อะไรไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราไปลอง เสกเรือได้ไหมเราลองเสกเรือกันดูอุ้ยลงน้ำแล้วเจ็บแล้วนะนี้ เสกเรือได้ไหมแต่เรืออาจจะยังไม่ได้เนาะเดี๋ยวเราขับไปเอาเรือตรงนู้นอุ้ยอุ้ย อย่า ตายแล้วนะครับไม่เป็นไร ช่วยด้วย Help me please Help me please Help me โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัว map เนาะเดี๋ยวลองมาเล่นกันดูได้นะครับโอเค ก็แบบคนไทยก็สนับสนุนกันนิดนึงนะครับโอเควันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับไว้เจอคลิปต่อไปครับซีดูมาลุกไปนะครับผม I love you so much bye bye หลายเด้อจิ๊กกิ้ว